ท่านผู้ชมฮะ ความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองฝ่ายค้านก็คือพรรคก้าวไกล เมื่อวานนี้ จากภูเก็ตที่ไปเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครนายกอบจภูเก็ต เมื่อวานนี้ไปพิษณุโลกท่านผู้ชม ไปสองจุดด้วยกัน แต่จุดสำคัญ ไปบรรยาย เรื่องเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยในอีกห้าปีข้างหน้าซึ่งจัดโดยกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่หอการค้าพิษณุโลก ที่โรงแรมท็อปแลนด์จังหวัดพิษณุโลก โดยบรรยายตั้งแต่การกางกราฟข้อมูลของ ไอ เอ็ม เอฟ ที่เห็นชี้เชี้เห็นว่า
ประเทศไทยมีการคาดการณ์การเจริญเติบโตเศรษฐกิจต่ำกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลกที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์
และมีรายได้ต่อหัวประชากรต่ำกว่าค่าเฉลี่ยโลกเช่นเดียวกัน คุณพิธาระบุว่าอยากเห็นเศรษฐกิจที่คนไทยเท่าเทียมกันประเทศไทยเท่าทันโลก จะทำอย่างไรไม่ให้เกิดวงจรอุบาททางเศรษฐกิจ พัฒนาโครงสร้างให้ไปได้ไกลกว่านี้ เมื่อย้อนกลับไปดูประเทศที่เติบโตมาเริ่มต้นในการผลิตสินค้าและบริการที่โลเทค ซึ่ง ปัญหาก็คือประเทศไทยไม่สามารถสู้กับต่างชาติด้วยวิธีเดิมอีกแล้วก็คือต้นทุนถูกตลาด รวมถึงการผลิตรวดเร็วอย่างนี้ไม่เพียงพอ ทิศทางที่เป็นไปได้ก็คือไปเน้นอุตสาหกรรมสินค้าและบริการที่ไฮเทคไฮทัช ซึ่งตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา กลับไปพบแต่วิวาทะในหน้าสื่อ
เป็นแค่คำถามว่าวิกฤตหรือไม่ จี ดี พี จะโตเท่าไหร่ จะคงหรือจะลดอัตราดอกเบี้ย นี่คือปัญหาการเมืองหรือปัญหาเศรษฐกิจกันแน่
โดยมีการแสดงออกผ่าน ทวิตเตอร์ และการให้ข่าวกับสื่อมวลชนกันไปมาซึ่งก็รู้ก็หมายถึงคุณเศรษฐากับแบงค์ชาตินั่นแหละอันนี้เติมให้แล้วยังไง
ค่ะ ค่ะ คุณพิธาบอกด้วยว่ามองว่าจุดอ่อนของรัฐบาลของนายกเศรษฐาก็คือการไม่แตะที่ต้นตอโครงสร้างเศรษฐกิจที่เป็นปัญหาเน้นการแก้ปัญหาระยะสั้นด้วยการลดดอกเบี้ยเพียงอย่างเดียว ซึ่งมันเป็นมาตรการทางการเงินที่แบงก์ชาติจะเป็นผู้กำหนด จุดประสงค์ก็คือจะรักษาเสถียรภาพ แต่รัฐกลับไม่ยอมใช้มาตรการทางการคลังที่คุณพิธาบอกมันยังมีช่องว่างให้พอทำได้ แล้วก็ถือเป็นอำนาจโดยแท้ของรัฐบาลที่จะทำได้
อืม และ
ไม่มีการพูดคุยกับแบงก์ชาติอย่างจริงจังเพื่อแสวงหาความเข้าใจที่ชัดเจนตรงกันเกี่ยวกับทิศทางนโยบายในการแก้เชิงระยะยาวเชิงโครงสร้างให้มีประสิทธิภาพ
ทำให้ต่างฝ่ายไม่ได้เห็นทิศทางที่ตรงกันหรือเดินไปในทางเดียวกันกลายเป็นวิทะวิวาทะหน้าสื่อและยิ่งทำให้
สังคมไม่มั่นใจในเศรษฐกิจไทย
และความกังวลสองประเด็นหลักของนักลงทุนก็คือตรงนี้
ความไม่สอดคล้องกันของนโยบายการเงินการคลังและความเป็นอิสระของธนาคารแห่งประเทศไทย
คุณพิธาเนี่ยยังบอกด้วย แนวทางของรัฐบาลไม่ได้ไปแตะที่การแก้ปัญหาที่โครงสร้างเศรษฐกิจ
จริงๆแล้วการบริหารเศรษฐกิจถ้าจะตอบง่ายๆเลยนะนโยบายการคลังกับนโยบายการเงินต้องไปด้วยกัน ถ้าเศรษฐกิจเป็นเป็นร่างกายของเราตอนนี้เนี่ยผมเป็นประเทศไทยตอนนี้เนี่ยคือเศรษฐกิจหัวโต ตัวลีบ แขนลีบขาลีบไปหมดคือ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของเศรษฐกิจอยู่ในกรุงเทพมหานครมาอย่างนี้ผมไม่เห็นด้วย ก็คือรายได้ต่อหัวของประชาชนอยู่นิดเดียวเนี่ยค่าเฉลี่ยมันน้อยเกินไปเพราะฉะนั้นทิศทางห้าปีผมอยากเห็นประเทศไทยตรงนี้เนี่ยเกินค่าเฉลี่ยของโลกทั้งในเรื่องการเติบโตและการกระจายรายได้ด้วยเช่นเดียวกันถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยผมคิดว่า ประเทศไทยจะเท่าเทียมกันและเท่าทันโลก อีกห้าปีคุณพิธาอยากเห็นเศรษฐกิจไทยเป็นยังไงเมื่อเทียบกับเศรษฐกิจโลกครับผมอยากเห็นเศรษฐกิจไทยเท่าเทียมกันแล้วก็เท่าทันโลกถ้าเกิดเท่าเทียมกันมันต้องขึ้นข้างบนครับถ้าเกิดเท่าทันโลกมันต้องไปทางขวา เพราะฉะนั้นไอ้แกนตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถวัดได้ว่าการบริหารราชการแผ่นดินหรือว่าการทำงานกันระหว่างรัฐและก็เอกชนเนี่ยไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่
นั่นแหละครับท่านผู้ชม